อองเดร โอนาน่ากลับมาอยู่ในช่วงที่ท็อปฟอร์มมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เก็บไปสอง clean sheet นะฮะเก็บสอง clean sheet ติดต่อกันเลยนะครับแถมก็โชว์เซฟอุตลุดนะครับทั้งในเกมที่เจอกับซัมตันแล้วก็คริสตัลพาเลซล่าสุดนั่นเองนะครับคือย้อนกลับไปในเกมที่เจอกับซัมตันเนี่ยอองเดร โอนาน่านี่ มีส่วนสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ทีมเนี่ยไม่เสียประตูนะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยโดนจุดโทษด้วยนะครับก่อนที่เป็นเขาเนี่ยนะครับที่จะปัดป้องลูกยิงของแคมรอนอาร์เชอร์นะครับส่วนเกมล่าสุดที่เจอกับพาเลซที่เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีส่วนที่ทำให้ทีมรอดพ้นจากความปราชัยนะเพราะว่าโอกาสแมนยูมีเยอะแต่ยิงไม่ได้แล้วดันมามีช็อตยิง double save อ่ะเขาเรียกว่าช็อตลูกยิงสองครั้งซ้อนนะฮะของชองฟิลิปมาเตต้าแล้วก็การซ้ำของอิสมาอิลาซาซึ่งช็อตนั้นเนี่ยโอนาน่า double save เลยนะครับก็มันมีการไปขอสัมภาษณ์อองเดโอนาน่าหลังจบเกมนะครับว่าด้วยเหตุผลอะไรฮะที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยได้กลับมาโชว์ฟอร์มเซฟแบบนี้ได้นะครับซึ่ง ตัวคนถามเนี่ยเขาก็ถามนะฮะเฮ้ยมันเป็นเรื่องของ สัญชาตญาณหรือเปล่ามันมาจากการฝึกซ้อมการเตรียมการการฝึกฝนที่ดีหรือเปล่าแผนการที่วางกับพวกโค้ชหรือเปล่านะครับซึ่งอองเดโอนาน่าเนี่ย เขาดูจะไม่ได้ให้เครดิตกับเรื่องของสัญชาตญาณหรือว่าการเตรียมงานแผนการอะไรต่างๆมากมายนักนะฮะคือเขาบอกว่าเหตุผลหลักใหญ่ใจความที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยนะฮะได้กลับมา เซฟกระจุยแบบนี้อีกครั้งนะครับมาจากเรื่องของความมั่นใจนะครับเขาเน้นย้ำไปเรื่องของความมั่นใจแล้วก็ความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าเรา ลองสังเกตดีๆนะครับในช่วงที่โอนาน่าเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาปีกว่าเนี่ยนะฮะเราจะได้เห็นหลายๆเกมนะครับที่เวลาโอนาน่าเนี่ยออกสตาร์ทด้วยการป้องกันลูกยิงที่เจอได้ตั้งแต่ช่วงต้นๆเกมเนี่ยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำแบบนี้ได้นะฮะวันนั้นจะเป็นวันที่เขาโชว์ฟอร์มการป้องกันประตูได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกยิงยากขนาดไหนมาลูกยิงที่เขาต้องบินปัดหรือแรงต่างเนี่ยเขาก็จะทำได้ดีเลยเว้ยวันนั้นนะนะครับ คือผมกำลังจะบอกว่าถ้าวันไหนเขาออกสตาร์ทได้ดีเริ่มต้นได้ดีด้วยความมั่นใจแบบนี้นะครับวันนั้นจะเป็นวันของเขาเลยแต่ถ้าวันไหนนะฮะ เริ่มต้นด้วยการโดนยิงตั้งแต่ช็อตแรกที่เผชิญหน้าในวันนั้นนะโอ้ก็เตรียมตัวได้เลยครับจะเป็นวันที่เขาเนี่ย ทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมดนะครับทำอะไรก็ไม่ดีจะเซฟลูกยิงง่ายๆยังไงก็จะพลาด นะครับก็เหมือนกับที่เขาไปอ้างอิงนะฮะว่าไอ้ฟอร์มการเซฟฟอร์มการเล่นที่มันเอ่อเสด็จสะเดาเร้าใจแบบนี้แบบในตอนนี้เนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับเรื่องของความมั่นใจซะเป็นส่วนใหญ่นะถ้าวันไหนเขาออกสตาร์ทได้ดีด้วยความมั่นใจแบบนี้ก็จะเป็นวันของเขาเลยยิงมาเถอะยังไงยิงยากยังไงเขาก็ป้องกันได้นะครับแต่ถ้าวันไหนเสียประตูง่ายเสียประตูเร็วจากลูกยิงตั้งแต่ช่วงต้นต้นเกมแบบนั้นนะครับเริ่มต้นด้วยความอ่าไม่ดีไม่ดีแบบเนี้ยที่มันส่งผลต่อเรื่องของความเชื่อมั่นของตัวเขาวันนั้นก็จะเป็นเกมที่แย่ไปเลยสำหรับตัวเขาเองนะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงไอ้เกมวันที่มันเป็นวันอมาวสีแบบนี้เสียประตูง่ายตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้แล้ววันที่เขาหลุดยาวเป็นเป็นยังไงไปย้อนดูครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปีที่แล้วนะในรอบแบ่งกลุ่มที่แมนยูไนเต็ดเจอกับพวกบาเยิร์นมิวนิกกาลาตาสลายเนี่ยวันนั้นแหละช่วงนั้นแหละนะครับเป็นช่วงที่โอนาน่าเนี่ย ขาลงจริงๆนะครับนี่คือเหตุผลนะฮะที่โอนาน่าบอกว่าตัวเขาเนี่ยกลับมาเซฟได้ก็เพราะเรื่องของการออกสตาร์ทได้ดีนี่แหละครับเรื่องของความเชื่อมั่นในแต่ละเกมนะครับ หลังจากนี้นะฮะผมก็อยากให้โอนาน่านะครับมันรักษามาตรฐานให้มันเซฟแบบดีได้ทุกๆเกมละกันนะครับหวังว่าไอการพลาดง่ายๆไอการเซฟลูกยิงง่ายๆเนี่ยมันจะไม่ไม่พลาดอีกต่อไปแล้วนะครับอยากให้ยืนระยะด้วยฟอร์มแบบนี้อยากให้มั่นใจแบบนี้ก็คือต้องให้เขามีมาตรฐานและความมั่นใจในตัวเองนั่นแหละครับในทุกๆเกมนะที่ลงสนามนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้แหละครับลองลงความเห็นกันมาได้เลยนะครับ